สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ วันนี้รถดีอยากขายก็มีรถคุณภาพดีนะครับ เจ้า Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ ตัว EL 1.8 นะ วิ่งมา 80,000 กว่าโลนะฮะ รถคันนี้ก็ยังถือว่ายังวิ่งไม่ถึงแสนนะครับ สภาพภายในภายนอกนะครับ กริบเลยบอกเลย แล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้ มีแต่งสเกิร์ตมารอบคันสวยนะครับ รวมมาทั้งแม็กด้วย แม็กก็ เป็นแม็กเลนโซ่นะครับ รมดำนะครับ ยางเป็นยางใหม่ด้วย ยางปี 19 นะ ยางขอบ 17 มิชลินนะครับ ยางใหม่นะครับ แม็กสวย รถคันนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับ อันนี้คือ ภาพรวมของรถคันนี้นะ สวยครับ สีเทาครับ เรารับประกันโครงสร้าง 100% นะครับ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีจมน้ำนะครับ ไม่มีดัดแปลงนะครับ โอนได้ตามกฎหมาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องครับ ว่าภายในห้องเครื่องของรถคันนี้เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูสภาพภายในของห้องเครื่องของเจ้า Civic ปี 2017 ตัวนี้กันนะครับ สภาพภายในเก็บงานนะครับ มาเรียบร้อยนะ สะอาดสะอ้านนะครับผม เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ แรงม้านะครับอยู่ที่ 144 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 174 แรงบิด ถ้าเปรียบเทียบกับ เพื่อนๆเขาใน segment นี้อย่าง Altis 1.8 อย่างเงี้ยก็จะเป็น ก็พอๆกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส i-VTEC นะครับ ก็ตัวนี้เครื่องยนต์นี้ใช้มาประมาณ 87,000 กิโลก็ยังไม่ถึงแสนโลนะ โอเค เราดูเครื่องยนต์ไปแล้ว เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ไม่สะดุดนะ ปกติทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของหน้ารถกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเค มา ซอกในก่อนครับ ซอกในเดิมนะครับ ยังไม่เคยถอดนะครับ ส่วนฝากระโปรงรถคันนี้ ก็เคยถอดมาเก็บสีด้านบนนะครับ แต่ไม่เคยมีชนหนักแน่นอน ดูด้านแก้มครับ น้องอู เห็นไหมฮะที่ผมชี้น็อตยังสีเต็มนะครับ แก้มเดิมนะครับ รอยอาร์คเดิมนะ มาที่คานนะครับ คานเดิม มีลงรอยสติ๊กเกอร์ มีรอย marking อยู่นะครับ รูยังกลมเรียบแบนนะครับน็อตเดิมนะฮะ เบ้าโช้คนะครับ เดิมนะ มีรอย marking อยู่ ด้านนี้เหมือนกันครับ อาจจะมีรอยถอดนะครับ เก็บสีด้านบนมา แต่ว่าไม่มีเข้าในไม่มีเข้าข้างแน่นอน แล้วก็ส่วนของน็อตซอกในยังเป็นน็อตซอกในเดิมไม่เคยถอดนะครับ สียังเต็มอยู่ มาดูฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์รหัสตัวถังยังอยู่ครบนะครับ ป้ายมกเขียวยังอยู่นะ สรุปนะครับรถคันนี้ไม่เคยเข้าหน้ามานะไม่เคยด้านหน้าไม่เคยชนหนักไม่เคยเข้าถึงไม่เคยเข้าเครื่องฝากระโปรงนี่อาจจะเป็นลักษณะแค่เก็บสีมาเท่านั้นนะครับรถคันนี้คือบอกเลยว่าสวยนะครับรถคันนี้นอกจากที่จะว่าสวยอะไรนะครับแต่งมาก็สวยสเกิร์ตรอบคันแม็กก็สวยด้วยนะครับ มีทั้งสภาพที่ดีแล้วก็แต่งมาสวยขนาดนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันครับผม ครับมาดูภายในของเจ้า Civic 1.8 EL ปี 17 นะครับตัวนี้วิ่งมา 87,300 โลนะอีก300 โลอีก3กิโลก็300แล้วก็ตีไปนะครับ 87,300 โลนะครับ รุ่น Civic ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับจะเป็นลักษณะแบบเรืองแสงเนาะ เข็มเรือนไมล์อะไรอย่างนี้สวยงามนะครับสปอร์ตนะครับเท่เลยนะครับก็ หน้าเรือนไมล์นะครับมาตรวัดก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนเนาะส่วนกลางมาตรวัดรอบนะครับแล้วก็ส่วนขวานี่ก็คือเรื่องพลังงานเนาะเรื่องน้ำมันส่วนซ้ายก็เป็นความร้อนรถยนต์นะครับ สวยอะสวยมากๆนะครับ คันนี้ก็มี Airbag เนาะ นะครับ เนี่ยผมให้ดู ก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ ทัชสกรีนนะครับ7นิ้วนะ สามารถที่จะแตะได้เลยนะครับสวยงามนะครับด้านล่างลงมาก็เป็นชุดแอร์นะครับ สวยจริงๆในส่วนของหน้าจอให้รายละเอียดนิดนึงก็จะเป็นใช้ได้กับ multifunction ทุกแพลตฟอร์มนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เบรกตัวนี้ครับเบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ดูครับ รอยตรงนี้เขาแต่งมาซะสวยเลยเห็นไหมฮะ แต่งเป็นลายแบบ Kevlar เลยนะ สวยนะครับ อ่ะเรามาดูด้านบนคอนโซลกันคอนโซลนะครับใช้มาแล้วรถใช้งานแต่คอนโซลสภาพ 95% นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับชำรุดนะครับรอยลอกของเจ้าคอนโซลดูการเดินด้ายน้องอู่ นะครับทำให้มันดูแบบ มีราคาขึ้นมานะครับอ่ะมาในส่วนตรงนี้นะครับยังแน่นนะ ยังไม่เคยแกะนะส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ถุงลมอยู่นะ เห็นไหมฮะยังแน่นอยู่รถที่เคยแกะมาเนี่ย เสาเนี่ย เคยทำสีหรือชนมาเนี่ยมันก็จะไม่แน่นนะครับอย่างนี้ก็ถือว่า ก็ยังเดิมๆสภาพภายในเดิมสะอาดสะอ้านนะครับอ่ะเรามาดูพวงมาลัยกันครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เรียบเนียนนะครับ สะอาดนะครับ พวงมาลัย 95% นะครับ ส่วนด้านซ้ายทำหน้าที่บังคับวิทยุนะครับ ใช้งานเครื่องเสียง แล้วก็วางสายรับสายแบบบลูทูธด้านขวาเป็น Cruise Control นะ มาที่ตรงนี้ครับ ก็เป็นลำโพงนะครับ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้า นะครับไล่ลงมาเห็นไหมครับ ตรงที่วางแขนเนี่ยไล่ตรงที่วางแขนตรงนี้เห็นไหม แต่งออกมาเนี่ยซูมนิดนึงเห็นไหมครับ มันเป็นลายนะ สวยนะ แต่งมาเป็นกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ Central Lock นะ แล้วก็ปรับกระจกตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ ตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่นะ เย็นปกตินะครับ ใช้งานปกติ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่ เครื่องเดินเรียบไม่สะดุดนะครับ อ่ะมาดูเบาะสภาพเบาะด้านหลังกัน สภาพเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะสีเบจนะครับ สวยนะ สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะนี้ก็เราสามารถที่จะ ดึงลงมาได้นะ ตรงนี้ เป็นที่วางแก้วน้ำหรือเป็นที่พักแขนได้นะ เบาะสีเบจสะอาดนะครับทำความสะอาดมาแล้ว ลักษณะของมันก็หรือสภาพของมันก็ 95% ครับ ไม่มีรอยแตกรอยฉีกนะครับ ในส่วนกลับมาตรงกลางครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นที่วางแขนนะครับ เป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำแบบลึกนะ แบบลึก2แก้วนะครับ เบาะของคนที่สำคัญคือเบาะของคนขับนะครับ ด้านหน้าฝั่งขวาเนี่ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แบบเลื่อนแบบไฟฟ้า แต่ในส่วนของผู้นั่งที่เป็นผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบปรับแบบมือนะ อันนี้ฝั่งของผมเนี่ยจะเป็น ปรับไฟฟ้านะครับ ด้านเดียว นะครับ สวยครับ ไฟใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาแอร์ปกติ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบดีครับ ที่สำคัญรถคันนี้ครับ ปุ่ม push start นะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทนะครับ แล้วกดปุ่มเพื่อ stop นะครับ ใช้งานได้ปกติดี ข้างในสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ไม่มีชำรุด ไม่มีรอยแกะ สวยครับ รถคันนี้ 1.8 EL ราคาอยู่ที่ 700,000 นะครับ 738,000 บาทนะครับ 738,000 บาท หากสนใจนะครับ ติดต่อมาที่โตรถดีอยากขาย 062-824-2551 นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ผมไว้ที่ใต้คลิปด้วย หากใครสนใจนะครับ หรือใครชอบคลิปที่เรารีวิวรถมือสองหรือมองหารถมือสองอยู่หาซื้อหรือเลือกชมอยู่นะครับ ขอให้ Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ เรายังจะมีคลิปรถอีกจำนวนมากนะครับ ใหม่ๆที่จะเข้ามาดูกันว่าจะมีคันไหนที่จะถูกใจผู้ชมคลิปเราไหมนะครับ เรารับประกันนะครับ รถทุกคันเป็นรถสภาพดี โอนได้ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะ อันนี้คือภายในของเจ้าตัว Honda Civic 1.8e ปี 17 ครับ วิ่งมา 87,000 โล โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกตั้งแต่หน้านะครับ ไปจนถึงท้ายว่าสภาพภายนอกสภาพสีเป็นยังไงนะครับ กระจกเป็นยังไง ทุกอย่างเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับน้องอู ไป ครับกลับมาดูที่สภาพภายนอกนะครับของเจ้า Civic นะครับ 1.8 EL นะครับ ปี 2017 วิ่งมา 87,500 โล เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกกันว่าเป็นยังไง แต่เราให้ดูละห้องเครื่องโอเคกริปภายในกริปเรามาดูภายนอกกันว่ากริปไหมนะครับเริ่มจาก ด้านหน้านะครับ ไฟนี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ไล่ลงมาก็เป็นไฟตัดหมอก แล้วก็มีชุดสเกิร์ตนะครับ ชุดสเกิร์ต ดูความเรียบร้อยของชุดสเกิร์ตครับ มีรอยขูดขีดไหม ปกติแล้วสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นจุดที่อ่อนไหวนิดนึง จะมีรอยขูดขีดนะครับ อันนี้คือไม่มีรอยขูดขีดนะครับ สีของรถคันนี้ก่อนเรารีวิวเราเดินดูทั่วละ ไม่มีรอยขูด รอยขีด รอยเฉี่ยว รอยบุบ รอยลักยิ้มนะครับ มาดูที่แม็กครับ รถคันนี้ แม็ก เป็นแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับ สวยนะครับ ดูดุดุดันดันนิดนึงนะ แม็กอันนี้เป็นแม็กเลนโซ่นะครับ รมดำยางขอบ 17 นะ มิชลิน และที่สำคัญคือรถคันนี้ยางปี 19 นะครับ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยน ยางใหม่นะครับ ด้านข้างก็จะมีกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็มี ไฟเลี้ยวนะ ที่จับเป็นโครเมียมนะครับ เป็นไง เรียวยาวนะน้องอู่ ดูค่อนข้างแบบภูมิฐานธรรมะแล้วก็สปอร์ตด้วย ด้านล่างชุดสเกิร์ตครับ ด้านหลังเป็นเหมือนกันนะครับแม็กนะครับเลนโซ่ดิสเบรก4ล้อนะ ด้านหลังพิเศษครับ มี สปอยเลอร์ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ที่สำคัญคือน้องอู่ซูมใกล้ๆเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาแต่ง Kevlar มานะ อ่ะ ไล่ไปดู แต่ง Kevlar แนวยาวนะ สวยเลยนะ ไม่เหมือนไม่มีนะใน Civic คันอื่นนะครับ และที่สำคัญคือมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ไล่ลงมาครับ เซ็นเซอร์ครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง park sensor ด้านหลัง 2 จุดนะครับ และที่สำคัญคือ เจ้าของเดิมนี้แต่งสเกิร์ตมาแล้วแต่งสเกิร์ตแบบสเกิร์ตท่อคู่นะฮะ สวย สปอร์ตนะครับ ด้วยความที่ Honda ออกแบบ Civic มาสปอร์ตอยู่แล้ว แล้วแต่งชุดแต่งแบบนี้เข้าไปอีกนะครับ มัน ทำให้รถคันนี้มีความเป็นรถสปอร์ตโดยสมบูรณ์แบบนะครับ การออกตัวของรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนุ่มช่วงล่าง Civic ถือว่าไม่แพ้ใน segment ที่เป็น segment เดียวกันนะครับ ก็คือ C segment นะฮะ สวยนะ อ่ะ เราไปดู เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อ่ะ ด้านหลังมาดูน้องอู ดูสัน เดิมนะครับ อ่ะ ไล่ลงมาเลย ไล่ลงมา ด้านซ้ายครับ พาไปดูสันด้านซ้ายนิดนึง สันด้านซ้ายเดิมนะฮะ ด้านหลัง วางของได้นะครับ ถุงก๊อฟวางได้ไหมน้องอู
ได้อยู่ครับ
ถุงก๊อฟกระเป๋าเดินทางไปจ่ายตลาดหรืออะไร วางได้ปกตินะครับแล้วก็ด้านหลังมีชุดยางอะไหล่นะครับแล้วก็มีพวกแม่ลงแม่แรงกุญแจนะครบนะและรถคันนี้ด้านหลังไม่เคยเข้าด้วย นะครับด้านหลังหลังเดิมเห็นไหมครับ อ่างล้อรอยซีลยังเป็นรอยซีลสีขาวอยู่ทุกอย่างเดิมนะครับไม่เคยเข้าหลังมา มาดูกันครับ น็อตเป็นไงบ้าง น็อตเดิมนะฮะ ฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะนะ ยืนยันเลยยืนยัน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวครับ ผู้ชมคลิปไปดูด้านข้างอีกนิดนึงน้องอู่พาไป นำเลยครับ ด้านนี้สวยเหมือนเดิมนะ หากใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้หรือโทรมาสอบถามได้นะครับที่ รถดีอยากขายนะครับผมโตรถดีอยากขาย 062-824-2551 เจ้า Civic 1.8 EL คันนี้ราคาอยู่ที่ 738,000 บาทนะครับ 738,000 บาท โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับขอบคุณมากครับ